May Naphatวัยรุ่นเข้าครัววันนี้เรามาทำยำทูน่าสลัดกันนะคะ ไปเด็ดพริกหน้าบ้านเลยค่ะ ตัดตะไคร้หน้าบ้านเหมือนกันนะคะ ผักสวนครัว ซอยหอมพริกตะไคร้เตรียมไว้เลยนะคะ เมย์ใช้น้ำยำยี่ห้อนี้เลยนะคะ อร่อยแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ ผักสลัดเอาผักที่เราชอบกินเลยนะ ทูน่ากระป๋องนะคะ เมย์ใช้ทูน่ากระป๋องแบบน้ำเกลือนะคะ แช่น้ำเกลือ ใส่ทูน่า ใส่น้ำสลัด ใส่ผักสมุนไพรที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็บีบมะนาวเพิ่มความแซ่บลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันชิมรสชาติที่พอใจเสร็จแล้วค่ะ จัดจานตักทูน่าลงไปได้เลยค่ะ เพิ่มมะเขือเทศให้มันดูมีสีสันยำทูน่าสลัดทำง่ายมากเสร็จแล้วค่ะ